บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สองเรื่องเด่นแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะในเดือนพฤษภาคมและก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับวงเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์2กลุ่มนี้ทั่วประเทศนะคะใครบ้างจะได้รับสิทธิ์วงเงินที่จะได้รับเริ่มตั้งแต่900บาทสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทข่าวแล้วไม่เกิน3คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทตารางการจ่ายเงินและก็ในส่วนของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ2กลุ่มนี้ใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้นันมาแจ้งข่าวดี2เรื่องเด่นสำหรับพี่น้องประชาชน2กลุ่มนี้ทั่วประเทศมาจริงจ่ายจริงตามนัดเลยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะเรื่องแรกที่เราจะมาตามกันก็คือข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนใครได้รับการโอนเงิน900บาทโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วไม่ต้องตกใจในส่วนของทางสำนักงานประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา33และมาตรา39ได้รับการโอนเงินแล้วนะคะหลังจากที่ทางรัฐบาลค่ะมีมติเห็นชอบนะคะให้ลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมเหลือ 3% เป็นระยะเวลา6เดือนล่าสุดค่ะประกันสังคมเริ่มที่จะทยอยโอนเงินส่วนต่างที่จ่ายเกินให้กับผู้ประกันตนแล้วเฉพาะ55จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์คือเริ่มโอนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปได้เงินคืนสูงสุดอยู่ที่900บาทขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนแล้วก็ยอดเงินนะคะที่จ่ายเกินจริงในช่วงเวลานั้นประกันสังคมโอนเงินนะคะเข้าช่องทางไหนก็จะมีบัญชีธนาคารที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับนายจ้างสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็บัญชีที่ผู้ประกันตนลงทะเบียนไว้นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชัน SSO Connect ของทางสำนักงานประกันสังคมค่ะในส่วนของจังหวัดที่ได้รับการโอน 55 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามนะคะเริ่มกันที่จังหวัดกระบี่กาญจนบุรีกาฬสินธุ์กำแพงเพชรขอนแก่นฉะเชิงเทราชลบุรีชัยนาทชัยภูมิชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ค่ะแล้วก็จะตามมาด้วยนะคะในส่วนของจังหวัดตรังตากนครนายกนครปฐมนครพนมค่ะนครราชสีมานครศรีธรรมราชนะคะนครสวรรค์จังหวัดน่านบึงกาฬแล้วก็ปราจีนบุรีแล้วก็ตามมาด้วยพระนครศรีอยุธยาพะเยาพังงานะคะพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่ภูเก็ตมหาสารคามมุกดาหารและแม่ฮ่องสอนค่ะยโสธรยะลาร้อยเอ็ดระยองลำปางลำพูนเลยนะคะสงขลาสตูลสมุทรสาครสระบุรีสิงห์บุรีแล้วก็สุโขทัยสุราษฎร์ธานีสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอ่างทองอุดรธานีอุตรดิตถ์แล้วก็อุทัยธานีค่ะเงินถูกส่งตรงโอนเข้าบัญชีให้แล้วเงินเข้าบัญชีแล้วไม่ต้องตกใจแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินประเด็นที่2เรื่องที่2ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33และมาตรา 39 ล่าสุดนะคะ ในส่วนของการประกาศอย่างเป็นทางการอัปเดตตารางการจ่ายเงินเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตน 1,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีสูงสุดคราวละไม่เกิน 3 คน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตร คุณสมบัติผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายบุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนพฤษภาคมตรงกับวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับสวัสดิการในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ